อ่ะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Brightest TV กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็สั่งของจาก Lazada มาอีกเช่นเคยนะครับเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับขึ้น insert อยู่ตรงนี้นะฮะราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองตอนนี้นะครับที่ผมรู้ล่าสุดวันนี้นะครับมันไม่ลดแล้วนะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทโชคดีไปส่งเร็วมากนะครับผมสั่งไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ส่งมาถึงนี่นะครับที่บ้านผมวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด นะครับครับแล้วก็มาแกะตามสไตล์เราเหมือนเดิมนะฮะอ่าแล้วก็จะแกะตรงนี้ก่อนเลยนะฮะฉีกอือ อืมฉีกมันออกมาฮะ อืมโอ้ส่งมาตั้งสองสามใบนะครับส่งมาเพื่ออะไรนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็ มาแล้วครับกล่องซะใหญ่โตนะฮะมีไอ้นี่อยู่แค่นี้นะฮะตัวขาตั้งกล้องนะครับก็เดี๋ยวเรามาอ่านสเปคคร่าวๆกันให้ดูก่อนเลยนะครับสูงนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบพับเก็บต่ำสุดได้ที่สามสิบห้าเซนติเมตรอ่าน้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบกรัมเองนะครับ นี่นะฮะชวิง มาแบบเล็กมินิมากเลย <laughs> มันขาตั้งกล้องเด็กอนุบาลนะเล็กมากดูดิโคตรเล็กอ่ะนี่ตรงนี้นะฮะโอเคได้แล้วนะฮะวิ่งโอ้โหเฮ้ยมันแถมมันนี้มาด้วยดีมากครับมันแถมมันนี้มาด้วยนะฮะเป็นที่ติดกับโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับเฮ้ยดีดีครับดีโอเคครับ บอบบางนะฮะ ก็ นี่เรามีครีมนะฮะเราจะเคาะให้ดูนะเคาะ เหมือนเป็นพลาสติกนะฮะ โอเคโอ้อันนี้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับสู้ขาตั้งกล้องพันกว่าบาทที่เราใช้ไม่ได้นะฮะ เป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะอันนี้นะฮะเปิดออกมานะฮะ หลายคนนะครับที่ไม่เคยใช้ขาตั้งกล้องก็จะไม่รู้นะฮะว่ามันมีตัวล็อกก๊อบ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 ผมเคยเห็นนะครับคลิปหนึ่งนะฮะใน YouTube นี่แหละนะฮะเขาดึงเนี้ย <laughs> ขาตั้งกล้องมันก็พังเลย นี่นะฮะนี่นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะลากออกมาได้สามระดับนะฮะแล้วก็ดันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเราต้องล็อกไว้เนาะอ่าโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็เหมือนกับกล้องใหญ่เลยนะฮะที่ใช้อยู่นะฮะปกติเลย โอเค นี่ก็สามารถอ่าแพนได้นะฮะทิวได้ แพนปึ๊บโอเคครับก็ตรงนี้ก็ปกตินะฮะ ใช้ได้งานได้นะครับ มาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับก็ตรงนี้นะครับสามารถแพนได้นะครับทิวได้ปกติเลยนะครับตามลักษณะของขาตั้งกล้องทั่วไปนะฮะนะฮะอย่างที่เห็นเลยบอบบางนะฮะนี่ก็สามารถพับได้นะฮะอ่านี่นะฮะอันนี้เล็กกว่าขาตั้งกล้องเรานะฮะมีระดับน้ำด้วยนะฮะมาเปรียบเทียบกับขาตั้งกล้องตัวใหญ่ที่เราใช้อยู่นะฮะนี่ก็กล้องนะฮะกล้องนี่ใหม่นะใหม่นี่ก็โอ้มันพังแล้วก็เลยต้องทำแบบนี้นะนี่เป็นอลูมิเนียม นะอย่างดีเลยนะฮะวางเรียงคู่ๆกันนะฮะ <laughs> วางเรียงคู่ๆกันแล้วเทียบไม่ติดเลยไม่เป็นไรฮะเล็กๆก็พกพาสะดวกดีนะฮะก็ด้วยความเล็กของมันนะครับมันก็เลยแถมไอ้นี่มาให้ด้วยซึ่งมันก็ค่อนข้างดีนะครับไว้ติดโทรศัพท์มือถือเอโทรศัพท์มือถือได้ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นยางนะฮะอย่างที่เห็นเลยแล้วตรงนี้ก็จะมีสปริงนะฮะยืดหยุ่นได้ตรงนี้ไว้ดึงนะเป็นยางอ่อนๆอันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราใส่โทรศัพท์ให้ดูเลยนะอันนี้โน้ตสามนะฮะหน้าจอ ห้าจุดห้า ป่ะไม่แน่ใจก็ถือว่าเป็นขาตั้งโทรศัพท์ได้อีกอันหนึ่งนะฮะนะฮะสามารถตั้งโทรศัพท์ได้นะฮะโอ้โหหล่นหล่นหล่นไม่ได้ล็อกไว้เดี๋ยวล็อกก่อนอ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับการ Review เจ้าตัวนี้นะครับซึ่งผมเห็นว่ามันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับด้วยราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งมันก็ถูกมากๆเลยจริงๆนะครับตอนนี้นะครับมันอาจจะยังไม่ลดราคาแต่ก็ต้องหาช่วงและก็จังหวะดีๆรอมันลดราคานะครับโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันโอเคมากเลยก็คือถุงผ้านะครับตัวถุงผ้าเนี่ยนะครับมันเป็นผ้าล่มมั้งนะมันเป็นผ้าล่มนะครับเหมือนพลาสติกพลาสติกนะฮะแต่ตรงนี้ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับแล้วก็สะพายนะฮะนี่มันก็จะดูเล็กๆอ่ะเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับสะดวกดีนะครับไม่เหมือนขาตั้งกล้องอันใหญ่นะครับที่เวลาแบบว่าพกไปไหนนะครับก็จะลำบากมากๆเลยนะครับแบบว่าอันใหญ่นี่มันจะถึงนี่เลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ มากๆเลยนะครับก็โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งข้อควรระวังเลยนะครับไอ้เจ้าตัวเกลียวต่างๆนะครับโดยเฉพาะตรงนี้นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเจ้าตัวเกลียวตัวนี้นะครับมันจะมีเกลียวสำหรับแพนตรงนี้นะครับมันจะหลุดง่ายมากๆเลยนะครับตอนที่ผมเอามาผมก็เกือบทำหายไปแล้วนะครับมีเกลียวตัวเนี้ยไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับก็ระวังนะครับอย่าให้หายเลยนะครับเวลาแบบบิดจะทิ้วจะเปลี่ยนมุมกล้องก็บิดเบาๆพอนะครับไม่ต้องบิดเยอะนะครับและอย่างหนึ่งครับก็คือตัวนี้นะครับอย่าบิดสุดเด็ดขาดนะครับไม่งั้นหายแน่นอนนะครับตรงนี้ก็มันมันฝืดๆนิดนึงนะก็อย่าไปดึงนะครับอย่าไปดึงมากนะครับเดี๋ยวมันหักเนี่ยมันบอบบางผมว่าผมจะเอาอันเนี้ยไปทำวิดีโอ vlog มากกว่านะครับโดยใช้กล้องอันนั้นนั่นแหละนะฮะทำแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายนะครับผมว่าสะดวกดีนะครับเวลาแบบนั่งกินข้าวก็กางขาออกมาก็นั่งก็มีไมค์อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวว่าจะซื้อไมค์ shotgun สำหรับกล้องนะครับก็อาจจะดูได้ในช่อง Brightest TV นี้นะครับเมื่อเรามีตังค์นะครับเราไม่บอกนะครับว่าเราจะซื้อไมค์รุ่นไหนแต่รับรองถูกแน่นอนนะครับโอเคก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ช่อง Brightest TV ด้วยนะครับของถูกๆจาก Lazada อันไหนดีอันไหนเด็ดเกี่ยวกับกล้องหรือไม่ก็อะไรก็ตามในชีวิตประจำวันผมก็จะเอามา Review ให้ท่านผู้ชมชมกันนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ไว้นะครับช่องนี้เกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับผมหาอะไรคอนเทนต์ใหม่ๆได้ก็ทำมันนะครับก็ไปซื้อได้นะครับ เก้าสิบเก้า บาทถูกมากๆเลยกดไลค์ด้วยนะครับกระทืบไลค์เลยนะครับผมไม่ได้จ่ายผมนะครับที่จะมาพูดในคลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย